เอาละฮะก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ผม kiw channel เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พาไปทัวร์ map ใหม่เหมือนเดิมนะเพราะว่ามันเป็น map ที่เพิ่งอัปเดตมาครับ ก็จะเป็น map เหมือนของเซิร์ฟนอกนะ ก็เพราะว่าเขามาจากเซิร์ฟนอกอยู่แล้ว ก็วันนี้ผมจะพาไปทัวร์กันนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคฮะ วิธีไปนะก็ ให้มาที่เมือง คือดันนะครับ จากนั้นก็ให้เดินไปทางนี้นะครับ มันจะเป็น map ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่ายุ่งนิดหน่อยนะ ก็เลยจะลงเป็นคลิปแบบพวกตีบอสไปก่อนนะ โอ้ตีแรงด้วยนะฮะออนแถวนี้ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวนะ ปึ๊บ เข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงแมปใหม่อีกแบบหนึ่งแล้วนะ ก็บอสผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะ มันตีแบบโคตรแรงเลยฮะตอนแรก แต่ว่าแหมนานๆทีจะตีทีหนึ่ง โคตรแบบกระจอกมากเลยบอสตัวนี้ แต่ว่ามันตีแรงนะ แต่นานๆทีจะตีครั้งนะครับ ก็ถือว่ามันก็ ง่ายๆอยู่นะ แต่ว่ามันอึด ตีเจาะเกาะด้วยนะบอสตัวใหม่ โอ้ติด โอเคฮะตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วหรือเปล่านะ ยังนะ เดินไปเรื่อยๆนะ ก็ต้องชี้แจงกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลานะ เลยจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ก็มีหลายข้อแล้วนะ อย่างที่หนึ่งนะก็เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาลงคลิปนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรทำนะในคลิป ก็เลยจะไม่ค่อยลงคลิป ก็มันก็มีแค่นี้นะครับ สาเหตุที่ไม่ได้ลงนะฮะ โอเค ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะ ปึ๊บ อ้าว ผิดทางอะ โอเค ผิดทางฮะ โอ้เดินผิดด้วย ต้องขออภัยนะครับที่เดินผิด ก็ความจริงน่าจะเป็นทางนี้นะ โอเค ก็ตอนอัปเดตมาใหม่ๆนะ มันยังบั๊กอยู่นะ มอนบางตัวยังตีไม่ได้เลยนะ โอเค ตอนนี้เราใกล้มาถึงแล้วนะ จะมอนแม่งตีแรงชิบหาย ตอนนี้เราก็มาถึงบอสแล้วครับ โอเค หน้าตาบอสก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไอตัวนี้มันจะ drop อย่างนึงอะที่ผมรู้นะ มันจะ drop หินนะฮะ เพราะว่าเห็นเซิร์ฟนอกเขาขายกันนะ ราคาก็แพงด้วยนะ ประมาณ 40 กว่า M อะเซิร์ฟนอก ก็บอสนี้มันไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะ เพราะว่าผม ตีไปทีนึงนี่มันตีผมแต่ละทีนี่กว่าจะตีทีก็โคตรนานเลย ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมาใหม่ก็จะมาแจ้งอีกนะ ก็ ช่วงนี้จะลงคลิปบ่อยน้อยลงนะ เพราะว่า มี2ข้อหลักๆนะที่ไม่ได้ลงนะ ข้อที่1นะจะไม่มีเวลาครับช่วงนี้ แล้วก็อีกข้อฮะจะ แบบว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรทำนะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดใครรับชมไปแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ